ลื่นแน่ตัวนี้
มื้อนี้สิให้บ่าวดาวเป็นเอิกเอ้ย เป็นวิทยากร
มาฮอดแล้วพี่น้อง
<laughs>
เพื่อนที่ตัวเขา
นำผักนำแห้งของ FC หลายขู่หลายคน
FC ที่สร้างให้ เพิ่น
ของเขาเป็ดนี้
โอ้สี
บ่ทันได้ล้าง บ่ทันตั้งตู้ตั้งหยังได้
ธรรมชาติพี่น้อง
เลิศเลิศประเสริฐบ่
โอ้สุดยอดหลาย ผ่านนะ
จากหลังเก่า
มาเป็นหลังใหม่
อยู่หาน
พี่น้องก็คือสิรอคอยเห็นว่าอยากเห็นบ้านหลังนี้
โอ้มาอยู่ทางหน้าพี่ดอก สีห้องน้ำพี่น้องเลิศบ่
สีชมพู
โอ้ยไฟกะ
ไฟเพิ่นก็ได้แล้วเนาะ
<coughs> นี่เราดึงเข้ามาจากนี่
ไฟ
นี่เช้านี้
เท่าได้ก็เป็นค่าไฟนะ
หมื่นโอ้ หมื่นกับ 3,000
13,000
หมื่นกับ 700นะ
เออ 10,700มาสะก็ดีกว่าบ่มา ดีกว่าบ่มาเลย
ปลูกต้นกล้วยมีต้นกล้วยมีหยัง
นี่คนปลูกอันนี้คนหนึ่งนะ
เบิ่งห้องน้ำเพิ่นนี่คือเลิศแท้
เบิ่งได้เบิ่ง
เปิดดูดาว
เบิ่งได้เบิ่งได้
ป้าต้องคือเห็ดสูงแท้ ห้องน้ำคือเห็ดสูงแท้
จังว่า
มันก็บ่สูงดอกก็ย่างขึ้นมันเป็นบันไดขึ้นพี่น้อง
บ่สูง ไปเฮ็ดบันไดให้ขึ้นนะ มันคันต่ำหลายก็บ่คักเลยยันว่าฝนตกมาเปื้อน
เพิ่นให้ร้านเพิ่นใส่น้ำอยู่บ่นี่
ใช่แล้ว
ใส่น้ำกันหั่นล่ะ
<coughs> พอได้ใช้อยู่
ร้านก็บ่มี
เบิ่งนะ
ไผปลูกผักนี่คนนี้
เปิดออกให้ก็ได้โอ้ยเอาอย่างนี้ บ่เป็นหยังดอก
โอ้ย มือมาเด้
เข้าไปทั่วดาว
ครับเด้อ
เปิดหน้าต่างดาว
เปิดจักเทื่อหน้าต่างบ่เปิด
พี่ทั้งพี่เปิดทั้งพี่
เป็นหน้าต่างเด้อ
พัดแต่ว่าใช่พัดแล้วบ่ได้เปิดจักเทื่อ
น่ะพี่น้อง
เดี๋ยว เปิดออกเลย อากาศเข้า
เข้าเลยเด้อ
โลด
บ่ได้ใต้ตะเกียงมาว่า
บ่ มีแต่ควันกุ้มกุ้มกุ้ม
<laughs> เพิ่นก็ทันสมัยเลยเด้พี่น้องเพิ่นก็มีไฟฟ้า
ไม้กวาดคือบ่เอาออกไปไว้ทางนอก
อันใด
ไม่กลัว
ไม้กวาด
เออ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ถ้าก็ฮ้อนมื้อนี้
อยู่มาตั้งหลายเดือน มาขึ้นช่วงเดือนใดนี่นะ
เดือนใดก็เคยขึ้นเงิน
เดือนได้ละ
เดือนกันยาเดือน 10
อันอีน้อยเมื่อฮะ ก็ขึ้นเฮือนก็มันว่าขึ้นเอาโลดบ่ได้มา มันมา
บ่นอนเพิ่นก็บ่หนาวดอก
มาชมเงินเลยหันแล้ว พาไปหันก็บ่หึงก็ขึ้นโลด
เดือน
ลาวนั่งนี่
เดือน 10
ลาวนั่งลงนี่
เดือน 10 เฮาขึ้นเฮือนเดือน 10 สุกแล้วบ่หมดสามมื้อ
เป็นจั่งใดพี่น้อง ผลงานของซุมเจ้า
สร้างสีสันสวยงาม ธรรมชาติ
สีเขียว เขาบอกเขาสั่งสีเขียวเด้ <coughs>
แต่กี้ว่า
ลูกชายเพิ่นก็มาบ่อยอยู่บ่
เฮิงจังมาเทื่อนึง เฮิงจังมาจอบ มาจอบเบิ่งแม่นะ
อืม
แล้วก็มาแล้วก็อันนั้นก็แวะไปถามอยู่ ตั้งแต่เพิ่นเอิ้นลงมากินข้าวก็บ่มาจังนั้นเมื่อย
เพิ่นสิเฮ็ดหยังนะ
เอาเข้ามาได้ไหม ก็เป็นยังเห็นอยู่เด้
เราย้านเฮาบ่
<laughs>
ห้องน้ำบ่ได้เฮ็ดติดโตพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราสิใช้นำกันกับหลานเรา
ดีใจแล้วบ่เห็น
ดีใจมากนะ กาแฟกระจกบ่ยา
พี่ เย็นพี่เฮ้ย จอก
มันติดเหือนเลย
เอาจอก
เอาจะกินตัวมันเหี่ยว โอ้ย ตัวนั้น
คนคือหลายวะ
เขาก็บ่ใช่อันนั้นให้เนาะ
มันใหญ่ มันใหญ่โพด
ค้างเป็ดไว้
ได้เพิ่นมาเอาแล้วเป็ดไก่
เพิ่นบ่มีแต่พัดลม เอ้ย บ่มีแต่ตู้เย็น คันได้ตู้เย็นน้อยมาตั้งให้เนาะ ตู้เย็นน้อยๆ อะนะ
รุ่นต่ำนะ
งามบ่พี่น้อง
โอ้ จังเลย ดีใจเลย
ดีใจอยู่บ่
ดีใจเขา
ยาย
เจ้าบ่อยากนะ
ดีใจด้วยได้เฮือนใหม่นี่ ดีใจอยู่บ่
ดีใจ ขึ้นหอสวรรค์ก็บ่ปาน
หอสวรรค์ก็บ่ปานเพิ่นว่า ตัวเพิ่นติดไฟทั้งนอกทั้งใน ห้องน้ำสามดอก
ดีใจดีใจ
กลางคืนเปิดไว้อยู่ใหญ่เนี่ย
ฮะ
กลางคืนเปิดไว้อยู่นี่
ดีใจได้เฮือน
เปิดก็กินข้าว
เออ
มอด
ดีใจได้เฮือนใหม่นั่นบ่ดีใจช้ำจะมา
อ่ะ เออ
<laughs> คือบ่ตัดออกแน่นี่
สิตัดยากหยัง
ดึงออกก็ได้
ถอด
ดึง
ถอด
เอาแล้ว
ออกก็ได้บ่อน
ออกก็ได้
คือบ่ถอดออกโลด
หอยของเพิ่น มันเพิ่นยังหอยเครื่องหอยของ เอาไว้ตั้งแต่ข้าวหอยอัน
แต่เฮ็ดเฮือน
กบหอยชาวบ้านหมดแล้ว มันก็บ่มีไผเอาออก <coughs> ดึงออกก็ได้มันเป็นหยัง
บอลหอยก็พอ
ออกโลด
หอยไป
อ๋อเอา
บ่แล้วจั่ง
หอยใจดีก็บ่หอย
เอาอิหยังมาใส่ก็ได้
โอ้โห
มันก็คัก
แน่นเด้อ
งามพี่น้องเอ้ยทางในก็สีเขียวได้ ให้เบิ่งใหม่ หน้าต่างมีสองข้าง
โอ้ มันน่าจะออกครับมันเตี้ยบ่ถึก อันนี้มาเกาะโอ้
เกินนะ
มาโง่ตายเด้
ผู้ชุ่มเทิงนำ
คันติดแอร์นี่ฮะ
ต้อง เตียงเตียงคือตีเล็กอยู่
รู้ ติดเพดานเลย
ตอนแรกเราว่าโทรชวนอีจอยเลยได้มื้อนี้นะแต่มันบ่รับโทรสองสายสามสายแต่มันบ่รับ
เห็นเลย ไม่เจอ
คันแม่นมาเห็นจักว่ามันสิอยากได้แบบนี้อีกบ่จัก
จะ ไปตัดพวกนี้ว่า ครับ
ไปก็ไปแล้วเว้ย มันจะได้กินน้ำตาลก็
บ่อยาก บ่อยากไปก็บ่ไปนอกก็สิไปให้
มา
ที่ข้าเอาจะเล่นแค่แค่ลักไป
โอเคพี่น้องเป็นแนวใด
เอากู เนี่ยโอเค
มาตามคำเรียกร้องเลยเนาะ ก็ได้มาเห็นละก็โอเคแล้วก็ดีแล้ว
สมบูรณ์เลยครับนี่ก็ได้
เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อย เนาะจาก หยังเกาะ
อืม
จากเหือดจากแห้งพี่น้องสุขุสุคนที่ซอยมาบ่ว่า
<laughs> พี่น้องเป็นคนสาง
แม่น
อืม พี่น้องเป็นคนสาง
พวกเจ้าทั้งนั้นนะเป็นคนสร้าง
ก็ลูกหลานลูกหลานพุ่นนั่นแหละช่างก็ได้
เนาะ ขอบใจหลายๆที่เฮ็ดให้แม่ใหญ่มีเรือนอยู่ ที่บ่ต้องได้ไปอยู่ในคอกเป็ดอีก
ฝนกับโบย่านดอกวันนี้ ฝนกับโบย่านแดดกับโบย่าน
ฝนลมก็บ่ย้านบ่มีเขาอีก
บ่พาตั้งแต่เฮ็ดมาน่ะมันฝนก็ตกแล้วเนาะ
ลมแห้งๆมาฝนตกพูดเพิ่นแล่นไปรี่อยู่พุ่น
ตกลมก็ลมมาแล้ว
ตัวนี้นี่บ่อยู่อันนั้นทำไม
แล้วว่าอยู่นี่นะมันบ่ได้ยินอิหยังว่าซั่นฝนตกก็จะตกยามใดบ่ได้ยิน
อัดเข้าไปแล้วมันมิดเงียบนี่
เออเงียบเลยเก็บเสียง
นั่งอยู่หันที่ไม่เท่านี่จ้า
ฮะมันเก็บเสียงอันนั้นบ่
เออเขาไปนั่งกับเก็บเสียงบ่ค่อยได้ยินเลยนะ
ขอบมกขอบใจ
ไม้โซล่าหาได้
ดีได้มันดีได้มันอ่ำแล้วนะ
ลูกหลานผู้มาช่วยเหลือแม่เฒ่าขอบมกขอบใจหลายๆ
เออ
ก็แม่นหั้นแหละขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณเบิดซุคนหั้นแหละ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆให้เขาเจ้าหั่งเขาเจ้ามีแล้ว
อืม
ขอให้ร่ำให้รวย
มาทุกข์มายากให้หั่งให้มี
อืม
พี่น้องก็รอชมผลงานที่เพิ่น
เอาๆขอบใจเพิ่น
อ้าวกล่าวความขอบใจเพิ่นแน่
อ้าวขอมุขอบใจเด้อฮะนี่
มาเห็นเฮือนเห็นชาติให้
เฮ็ดเรือนเฮ็ดชาติให้อยู่ก็ได้ได้ขึ้นหอสวรรค์ชั้นฟ้าแหละ
เขาเจ้าก็รอเบิ่งผลงานนี่นะครับบ่เห็น
แม่ รอเบิ่งผลงาน
อืม
ก็บอกเนาะสีเฮือนก็จนเก่าบ่มาเบิ่งจักเทื่อขอก็พร้อมแล้ว
<laughs>
<laughs>
บ่มาเบิ่งจักเทื่อซะ
พากันหายแม่เฒ่ากับหลานชาย
อืม
หลานชายพอหายแล้วก็แม่เฒ่าพาหาย
ให้น้อยใจเขาบ่มาใกล้
โตเป็นยังหาย หายน้ำกันนะไผก็ได้
บ่คิดใจอัน ความหัวเขาเว้าอยู่ในอันคอมเมนต์นะเอาไปเบิ่ง ถ้าก็บ่ได้เครียดดอก
แล้วส่วนนั้นเราก็บ่ได้ใส่ใจดอกเรา อั่น
เมื่อก็เข้าใจอยู่เข้าใจ
ยุ่งๆกับอีพ่อหั้นแหละ
กายว่า
ของเจ้าเว้าว่าปล่อยวางไปซะก่อน
ยุ่งๆกับอีพ่อ
ชู
เรื่องนี้เฮา
อือ
นี่พ่อจะเป็นของก็จะไปเยี่ยมอยู่ขอบกล้าไปละอาย
โยกไปซะก่อน
เออ
อยู่เจ้าบ่กล้าไป
เป็นหยังจั่งอยากอาย
เอาละอายได้เนาะผมเว้าคักว่าแม่
ไอ้บ้านเพิ่นแล้ว
เออ
ยัน
ว่าพิษแล้ว
เว้าคักเว้าคักว่าแม่ไปสิกล้าไปว่ะ
เขาเว้าแนวนั้นน่ะก็บ่กล้าไปเลย
จังนอนพอสิไปช้ำคนชู้
เอ้า
พ่อเจ้าเจ็บก็
เอ้า
นั่น
ฮู้
มันหานได้
แหล้วบ่นั่นแหละ
พ่อเจ้าเจ็บก็ฮู้เขาจะไปเอาบ่กล้าไป
เออ อ่ะ อยากไปถามมึงไปทั้งไรฉันที่กะอยากให้เท่านี้
อืม
บ่เรื่อง
พา
ความยัง
ไปกับคน
ไปก็ยังบ่ไป
ฮู้จักความยังฮู้จักจนไปช่องเบิ่งหม้อเนาะ
ไปได้
เออจนไปบ้าขาดโพนบ่เคยบ้าจักเทื่อ
คนที่ใหญ่บ่รู้บ่ บ้ายังไงเพิ่นดีนี่แหละบ้า
เออ ไปบ้าเนี่ยมาเลยก็ไปแก้แล้วบ้า เออ
ไฟก็ดึงมาทุกคน
เป็นจังไดเป็นบ้า
ไปบ้าใส่อิหยังอะนะบ้าใส่หยังไว้
ใจเงินนี่แหละใจเงินไปต้มเงิน
อ๋อ
เออ
ได้ผมพยายามมาหากินบ่กินแล้ว ใจเรื่องแล้วก็มีเจ้าของเจ้า